กันเมื่อแต่งกันหากันแปดแล้วแต่เนาะอาตมาภาพเป็นตัวแทน เชิญเวสสันดร เข้าครอบครองพระนคร ให้ไปป่าราษฎรให้อยู่เย็นเป็นสุข ไหวก็ไหวบ่ไหวก็แล้วไปเพราะว่าฟ้าว ข้อก็แหบเนาะใหญ่แม่นบ่ บ่แม่ใหญ่ก็คือกันล่ะก็จะเหนื่อยเนาะ
นันตา โล โส เน สา ปุตตงคือว่า ลานทางสองงามเลิศ แล้วกับน้องแก้วมีงาม ที่ ตอนเป็นว่ากลมะ เฮ เสียง โป งเอา ภาการสัตตลัดเจ้าทางหกจงลงมาสมสนุกพามพร้อมอวย อ่อนน้อม เปียง อันหนึ่งอันเดียวกันตาตาในกาลยามใดลมหัง สาง นางหนังหัวพอ เอียคาเรียกทั่วโลกาสัพ เพนลธาชาวเมืองมวลนะ ทุกมุง มว น ทางเสนามนติเสติละด้วยคำนายมาพ่อโม ตะโน หัง นับปัว อาจารย์และนักปราชญ์อมตะพร้อม มวยอยู่ทาง ม เขาก็เนียง กันมา สูมสู่สบู่ปอม พอ หนึ่งน้องนับไปได้12อาคบเพ นี้ข้าวมีใจเย็นเดินลำบอโศกสาวห้องอามเอาเทมดงกลางปงไปหิมวา นอกเนื้อขาดใจ ตั้ง พระเด็กกัน สร้าง ใบ บุญดอก โอ้ยไม่ซ้ำสีบอนเมืองหลวงในไผ่กวางโลกศาสตร์ห้องให้ขาดสยอง สองคำจินอึง จอมใจ เอาบาดใจชนปมยินมาล้มลำบากสั่งมาจิตยากด้วยอันดอมเจ้าเจ้าเมื่อเมือง ข้าน้อยขอประนมมือตั้ง10 นิ้วตั้งไว้เหนือวางเกี่ยวละขาวายสาธุการ ข้าน้อยขอวันวานดอมสองสีกุมารจันไทยห้องหำให้เสมาลบ เจ้าวงวานเตือนเดินเดิม สาน โอ เสือทั้งสองพาผู้ทอนเจียงเจ้า อ้าวกับทางนางน้องเอาอันนางเจียวมิงมาเทียม ตนเป็นว่ากะละไมสียังบ่ลาวายพระเวสสันตากะลาเจ้ากะมาทวนวาจโน สีสโลวรัตสังรัตสังวกะเรตตาโลกันโอโพรังนี้เป็นเขานับแต่พระเวทเจ้าเจรจากนี้เมืองมัน ขาดแต่เครื่องใจภัย เหตุพาขึ้นเมือง บ่ได้ สิเป็นเจ้าแผ่นพระหลวง ลงเมือง โอ้ยนอนนอน เสิน โอ้ เสินไปในเมื่อปุ่นปาม เป็นปาม โอ้ยสะจิตเก่า เสินไปในเมื่อเป็นเจ้าเป็นเงาเจียงจอมโพนหยาบสะคนเล่งลาแก้ไปป่าและแสนเมือง เสินไปในเกือนเมื่อสมหกเหมือนกันพนังมิงหนอเสือนไปในเมื่อเป็นเจ้าเป็นเงาแก่สีผีกันโอโพสองกาซาตีเอ้ยแก่นไทย ขณะผสมประควนสร้างศิลาผาศาสตร์ไว้อันเมียงสีเสาเจ้าสนมองอสึงเดือ โอ้ยนอนนันนาม สัน โอ้ เสือนไปในมือกินข้าว สาลิกาเขียวอ่อนมีทั้งปลาปิงเป็นประสงค์จำเจ้าแก้วบอง เอาขันมาไล่สำเสือสีเสียนจีเจียเจียนโยตังสูงคำสุขสอบป่าไทยย่อให้ เสือนทั้งองค์กษัตริย์ไทยพระผู้ทอนเสด็จเสือนไปในเมื่อสืบสร้างไว้เป็นเจ้าพระนคร เสือนทั้งสายสมอนแก้วกนาสรีน้องปีมาที่นั่งพร้อมกับเมื่อตุ่มเจ้าไปพล สั่งสิมาเฮือเมื่อไปสูนแสนอยากมาขอกินหมากไม่มันต้มเหม็นบ่สม ขันแม่นสมควรแล้วกลับขึ้นเมื่อเสวยลาด ขณะผสมประควนสร้างศิลาผาศาสตร์ไว้อันเมืองเสเสาเจ้าสนมองอาสึง เดือ เอ้ยนอนนอน เสน โอ้ เสือนไปในเมื่อปุ่นปอง
เจ้าของเมียงเลี้ยงไฟฟ้าขันเป็นงามยิ่งน่ารักกว่าสาวสวรรค์ ตามมาถาประเพณีอัศญาสิทำไว้ดังเก่า ขันเป็นเท้าที่หนึ่งกับพันเราสองเทียม สักกติยับวะพังนิทิตังกอ วาลา นิทิตากะเสาไว้ทอเนีย สักกติจบนี่กะโยนาไว้นี่ก่อน36พระคาถาม บ่ได้บอกให้ลอง สิติของ นะ หัวอง แนโยมติง นะ มวง เน โย โอ้ยนอนนัน จบลงไป
สะท้อนถึงความดีงามของน้ำใจของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเจ้าภาพงาน จะยังคงดำเนินต่อไปอีก2 วันเต็มๆทั้งจะเป็นวันแห่งความสนุกสนานอิ่มเอิบในบุญที่เราท่านทั้งหลายจะได้ร่วมกันบำเพ็ญด้วยพลังศรัทธาอันบริสุทธิ์คือการร่วมกันแห่กันหยอกกันหลอนท่านที่เคารพครับการแสดงเรื่องราวตามตำนานในชาดกที่ทุกขบวนทุกเจ้าภาพได้นำเสนอแล้วในวันนี้บัดนี้ได้ถึงบทสรุปลงอีกแล้วอย่างยิ่งใหญ่ประทับใจในการทำหน้าที่ของผู้บรรยายก็ดีการแสดงบทบาทของทุกฝ่ายในขบวนต่างๆทั้ง14ขบวนก็ดีการให้การต้อนรับแขกผู้มาเยือนก็ดีแต่อีกส่วนหนึ่งขอมอบให้เป็นบรรณาการแก่ทุกท่านผู้มาเยือน
ขอกราบนมัสการขออภัยต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมธิติยานเจ้าคณะภาค10ผู้เป็นประธานสงฆ์ ตลอดจนพระเถรานุเถระทั้งปวงในงานนี้หากการประกาศด้านคติธรรมคำสอนผิดพลาดประการใด กราบขอบคุณท่านประธานในพิธีนายวีระโรจน์พจนรัตน์ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานคณะกรรมการจัดงานนายธวัชชัยต๊ะอังกูลผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดทั้งสามท่าน ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้พิพากษาศาลจังหวัดร้อยเอ็ดท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด กราบขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดท่านนายกเทศมนตรี ทุกท่านทุกฝ่ายทุกองค์กรที่ไม่สามารถจะอยู่ในเวลาในที่นี้ได้ที่เวที และทาง เทวดาคนนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านได้ร่วม 15 ชุด ในการจัดงาน ในวันพรุ่งนี้ก็จะ ร่วมพิธีไหล
จะเป็นเต็นท์ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะ เป็นร้านข้าวปุ้นอนามัย แล้วก็มีกิจกรรมอาหารสะอาดรสชาติอร่อย บุญผะเหวดสงสารเหวดปี 53 วันนี้ได้รับเกียรติจากรองอธิบดีกรมอนามัย ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดในการแข่งขันส้มตำและกินข้าวปุ้นนะคะท่านนายแพทย์สมศักดิ์ภัทรกุลวณิชขอเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านรวมทั้งแขกบ้านแขกเมืองจากต่างถิ่นจากต่างจังหวัดนะคะ ร่วมทำบุญร่วมชมและกินข้าวปุ้นร่วมกับชาวร้อยเอ็ดในงานบุญผะเหวดปีนี้ทุกท่านค่ะ
ครับก็ขอบคุณท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับท่านฉลาดสามีช่วงและก็ท่านรัชนีพลเซ่นะครับขอบคุณมากครับ พี่น้องที่เคารพครับ
ศิลปินคืนถิ่นพี่น้องทั้งหลายครับมาชมฟรีนะครับขอเชิญท่านพบกับศิลปินอีสานของเรานะครับโดยเฉพาะชาวอีสานเวียงสีมารุ่งโรจน์เพชรธงชัยทีมใจเพชรพลานชัยนะครับกฤษณะศรีสารคามชิงชัยธรรมพลาคำพิลาคำเกิงทองจันทร์นะครับและศิลปินที่มีชื่อ